ต้องบอกว่าฮิโรชิมาเนี่ยเป็นการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกในสงคราม ซึ่งต้องบอกว่าการกำหนดเป้าหมายเนี่ยเป็นไปอย่างชัดเจนคือ ตัดสินใจไว้แล้วว่าจะลงที่นี่แน่นอนเพราะว่าหนึ่งเป็นเมืองที่ผลิตอาวุธต่อเรือรบให้กับทางกองทัพของจักรวรรดิญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วเมืองนี้เป็นพื้นราบด้วยเขาบอกว่าถ้าลงระเบิดที่นี่เนี่ยได้เห็นความรุนแรงครั้งนี้อย่างมากเลยก็ถือว่า ตัดสินใจทิ้งระเบิดลงที่ก็มีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คนอย่างต่ำบางคนก็ว่าอาจจะถึงหลักแสนคน รวมถึงผู้ได้รับบาดเจ็บมาอีกมากมายนั้นก็เป็นภาพนี้ครับหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับภาพนี้นะเด็กผู้หญิงตาบอดเป็นสัญลักษณ์ของเหยื่อของฮิโรชิมาเลย อันนี้เขาก็อ้างกันว่านะเหตุผลที่เธอตาบอดเนี่ยเพราะว่าเธอไปจ้องตอนที่มีการระเบิดลงมาเธอไปจ้อง เขาบอกว่าความสว่างของระเบิดนิวเคลียร์ที่ลงที่ฮิโรชิมาเนี่ยเหมือนกับดวงอาทิตย์เป็นพันดวงเลยนะ พอเธอไปจ้องเนี่ยก็เลยตาบอดเลย ซึ่งทำให้ภาพนี้หลายคนก็เอาไปใช้เป็นตัวแทนของเหยื่อนะครับในเหตุการณ์ที่ฮิโรชิมานะครับแต่ต้องบอกเลยว่าภาพนี้มีความจริงแค่ครึ่งเดียว คือเธอเนี่ยอยู่ที่ฮิโรชิมาจริงนะครับ เป็นการถ่ายภาพนี้ที่ฮิโรชิมาจริงๆแต่เหตุการณ์เนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนที่เธอจะเกิดนะครับภาพนี้เป็นผลงานของคริสเตอร์สตอมโฮมนะครับเป็นช่างภาพชาวสวีเดน คนนี้เขาเดินทางไปถ่ายภาพเหตุการณ์ที่ฮิโรชิมาระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ สิบหกถึงสิบแปด ปีหลังจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดนั่นเองนะครับภาพนี้มีชื่อว่า The Blind Girl Hiroshima หนึ่งเก้าหกสาม ก็คือตั้งตามปีที่ถ่ายนั่นเอง ดังนั้นถ้าเธอจะ อยู่ในเหตุการณ์เธอต้องอายุประมาณอย่างน้อยสิบแปดปี นะซึ่งจากภาพเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ คนที่อายุสิบแปดปีเนาะดูเด็กเหมือนจะยังไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำไปดังนั้นการอ้างว่าภาพเนี่ยเธออยู่ในเหตุการณ์ไปมองการระเบิดนิวเคลียร์ทำให้ตาบอดก็ไม่น่าจะใช่เรื่องจริง แต่ทำไมเธอถึงตาบอดเนี่ยก็ยังไม่มีใครอธิบายได้เหมือนกัน ซึ่ง fact checker ต่างประเทศเขาก็วิเคราะห์นะฮะว่าทำไมเธอถึงตาบอดอาจเป็นไปได้ว่าเธอคือลูกของเหยื่อนะที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วได้สัมผัสรังสี
อืม
แล้วระหว่างที่เธอตั้งครรภ์เนี่ยเด็กคนนี้อยู่ในท้องนะก็อาจจะได้รับรังสีไปจนมีการพิการแต่กำเนิดทำให้เธอตาบอดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถาม แต่ถ้าดูจากแหล่งกำเนิดภาพอันนี้นะปีที่เกิดการถ่ายทำปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ก็คือไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เธออยู่ในเหตุการณ์ที่มีการทิ้งระเบิดนั่นเองที่อ้างว่าเธอตาบอดเพราะไปมองการทิ้งระเบิดก็ไม่น่าจะเป็นจริงครับ หลายคนน่าจะน่าจะคุ้นกับภาพนี้เนาะไม่คิดเหมือนกันว่าอันจะไม่เกี่ยวกันแต่เธอก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการรณรงค์ต่อต้านการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในฮิโรชิมาไปเรียบร้อยแล้วนะบางทีความจริงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องเรียนรู้อย่างเข้าใจว่าตกลงแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังภาพเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์จริงหรือเปล่า